ล่ะแต่ว่าข่อยย่านอันนั้น
เอ้อ
ยันชนโอ้ย
ตาม
ไอ้
อ๋อแม่นหยังล่ะ
ตามไปเบิ่งเราเถอะแม่ไปเบิ่งเราเถอะแม่
ไอ้ยังล่ะ
กันแท้บ่
ตกกันแท้
ได้ไปเบิ่งเราเถอะแม่ล่ะ
เอา
พี่น้องไผล่ะ มาทางไหนเนาะนี่เนาะ
ไปไปเบิ่งเราไปเบิ่งเราไปเบิ่งเรา
เอาไปเบิ้งจังหน่อยอะ
โอ้ยโอ้ยเอาบาดนี่แตกกันมาไทยฮึบเลยบาดนี่
ไปเบิ้งพี่น้อง อ่าครับ
โอ้ยหาน้ำ
ของนี้นิดนึงเป็นยังไง
ไหนเสียงคุ้นๆ
เบิ่งแล้วแน่น่ะ
หาเขาให้เรากินนั่นน่ะ
เสียงคุ้น
มาแต่ไสน่ะ
หาต่อ
หาบอะไรมาเนาะหาบน้ำมาบอก
ผู้ใดฮะ
หาบหยังมาเนาะบาดนี่
มาขอเลขแน่นอนเลยครับนี่โอ้ผู้ใดปะ
หาบเงินหาบทองมาให้บ่
อืม
กี่บาททางไหนเนาะครับพี่น้องมาทาง
โอ้
ๆพี่บาทางใดเนาะ
เอาพี่บ่าวอะไร
ผีบาททางไหนเนาะเพิ่นว่า
โอ้
นะครับพี่น้องเพิ่นมา
เอาเบิ่งก่อนเดี๋ยว
เบิกก่อนผู้ใดวะคุณคุณโอ้
ไปเบิ่งแล้วแม่ไปเบิ่งแล้วแม่
เปิดเปิดเป็นยังนะผู้ใดวะ
เบิ่งแล้วแม่โอ้
ของ
ยไปเบิ่งแล้วทำไม
ของของของ
เธอได้เหรอไปเบิ่งทำไมไปเบิ่งแล้วทำไมเราผู้เฒ่ามาจากทางใดนั่นหาบอหย่างมาบลุงพลังลม
ของหยังล่ะไปเบิ่งแล้วเนี่ยเรามาจากไหน เอ้า
ปีนท้องปีนหงายมาจากแค่นั้นนั่น
หัวสักกระเทียมหรือว่าหั่น
เป็นเป็นยายเข้าบ่
ถ้าได้ต้นแต่เรามาจากไหนเนาะนี่เนาะ
เราว่าอย่างไรเมื่อกี้ตำขวยอีปูล่มนี่แผ่นเนาะ
อืม
ตำขี้กะโหลก
ตำขี้ลูกขวยอีปูล่มหั่นน่ะ
โอ้ยมาจากไหน
ห้องถามดูห้องถามดู
แม่นหันมาหาอีปูมั้งนี่
มาแต่ทางใดเนาะยาย
ยายมาแต่ไส
ว้า
ไผมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ
ยายมาแต่ไสเนาะ
โอ้ ยข่อยเมียพี่น้องเอ้ย
โอ้ย โอ้ยเสียง
เสียงคุ้นๆน่ะ
ว่ามันย้ายมันจะทางไหนคือบ่มา
หิวข้าวหิวน้ำบ่ยายเอ้ย
บ่คือหมู่เนาะบาดนี้
ได้กินข้าวกินน้ำไป
ฮะ เจ้าคือมาทางนี้
ได้กิน
ข่อยบ่
ฮะ
ข้าวกินน้ำหรือไป
ข่อยย่างมานำทางใหญ่ล่ะแต่ว่าข่อยย่าน
ไส
เจ้ตู่แม่นเจ้ตู่อยู่บ่
หาน้ำให้เรากินนะ
รถแห้งรถลาด
เจตูบ่นั่นน่ะโอ้
ระบาดนี่
บ่แม่นว่าเสียงคุ้นๆน่ะนี่
มาทางไหนคอยบ่เอาตัว
อีหยัง
อู้
โอ้ยโอ้ยไฟกระสิลุมบ่ไฟประเทศนี้
เจ้ามาแต่ไส
เจ้ามาแต่ไสขึ้นมาพี่
ข่อยมาหาตัวเลขแนวทางน้ำตาเซ่น้ำยายจาน
โอ้
น้ำตาเออนั่นน้ำตาจันน้ำยายมี
โอ้
ว้าย
เอา
โอ้ย
ตกกันแท้อีกซะเนาะ
ตกกันเทโอ้
เอา
โอ้เอาละ
เอา
ขาข่อยเหียนพี่น้อง
อะไรว่าแม่นไทยบ้านนี่เพิ่นไปก้นปูมาซั่นดอก
เออ เอาเอาระวังลมเด้อระวัง
โอ้มาจากไหนล่ะบัด
โอ้ยวางลมนะ
ลมเด้อ โอ้ย
ขาอ่อนขาอ่อนพี่น้อง
โอ้
ได้ยินแต่เสียงโอ้ย
ได้ยินแต่เสียงเล่าก็ได้โอ้
ล่มเราก็บ่เจ็บดอกเรากิ้งคูรูนึง
อืมอะโอ้
เอ้ย
เราไปจังไดมาจังได
เดี๋ยวนี้ยังเนี่ย
โอ้ ไปนั่ง
ในหาบเนี่ยยังเนี่ย
เอา
หาบเลข
ห้ามยังล่ะบัดนี้
หาบเลข
โอ้
หาบเลข
หาบเล็ก
ตาย
เพราะว่าเจ้าไปหาปูหาปลาบ่แม่นบ่
แม่กู
ข่อยไป โอ้ตายแล้ว
ตาย
ข่อยไป
เอาบาน
หาบเลขมาข่อยไปหา
เลข
ครับ
ตัวเลขข่อยไปหลายหมองหลายบ้อนหลายเต็มสมุดข่อยอาญะพี่น้อง
ว่า
อืม
มื้อนี้ข่อยก็มาหา ตาเซ่ยาย
โอ้ย เสียงเสาหักหัก
จันโอ้ยายเอิ้นตา
โอ้เหนื่อยฮะ
ได้
จันยายมี
เจ้าห้ามห้ามเลยบัด
ครับ
เมื่อย
เมื่อย
อืม
เมื่อยอีหลีพี่น้องหัวซักหัวขวมมา
โอ้ยจะได้สิมีน้ำให้เรากินบัดเทื่อนี้
เอาเจ้าคือได้กับคุมา
เออ ผมพ่ออยู่กลางทางผมไปเก็บมานำทางเลย
อืม
บ่บ่แม่นเจ้าลัก
บ่แม่นลักเขาติ
ไปแล้วครับ
บ่ฮู้หันเจ้าของเขามา
บ่แม่นลักคุน้ำให้งัว
บ่แม่นเพิ่นวางไว้เจ้าลัก
กันมีคน
เพิ่นบ่
เพิ่นมาบ่
มาถามหมู่เจ้าอย่าบอกเพิ่นเด้อ
อืม
อย่าปากเด้ออันห้อยน้ำไม่ไหมอยู่พี่น้องเด้อมัน
มาเอาน้ำให้งัวงัวให้
ง่วนเลย
ข่อยยาแล้ว
น้ำให้งัว
ให้ง่วนเลย
ข่อยเห็นตั้งอยู่ข้างทางเนาะข่อยก็หามมาโลดตัว
ก็ตัวนี้ ว่า
ข่อยบ่ทันได้ขอตาเซกับยายจันดิ
ว่า
แต่ว่ามีแตะเลขข่อยเด้หมู่เจ้าเอาให้เพิ่นบ่
ก็อยากได้อยู่ซั่นใดล่ะ
บ่
เออ
งวดนี้ข่อยว่าข่อยสิแตกสามโตวอยู่เด้พี่น้อง
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยนั่งยักบาทก่อนเศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย
ว่า โอ้ย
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 หายใจ
เสียงเอา
สิรอดบ่มือนี้
เสียงเศร้า
คือเสียงคนแท้
แม่นแต่โตกันคันแท้
ฮะ
อ้อมซ้ายเนี่ยสามรอบสองรอบ
ไว้โลด
อ๋
อุ้ยให้ข่อยย่างอ้อมตากับยายสักก่อนเด้อ
เออ ได้ได้อะ
กาวมัน
เออ
เดี๋ยวค่อย
บอกเก้าอีนางอันนี้มันมาแต่ไกลเลยโตนมันให้มันแตกซะสุ
ไปกราบ
หาเลขไปให้ตาจันตาเซเยี่ยมให้จังหน่อยก่อนเด้อ
เว้าบ่ถือความเพิ่นไว้หลาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิเฮ็ดหนึงให้เบิ่ง
เมื่อยหลายเศร้าหัก
หลาย
คัน
หัก
อืม
คันข่อยหาบจังซี่น่ะเขาเจ้าว่ามันเพิ่นเฮ็ดไว้แต่หาบจังซี่เนาะ
สงสัยเป็นหลักคุเขาที่เอาน้ำให้งัวนะ
โอ้โห
แต่ว่าข่อยน่ะมันเตี้ยแหมพี่น้องมึง
เป็นหลักมาเด้นี่
ข่อยมันเตี้ย
มันเตี้ยคอยมันเตี้ย
ข่อยย่างไป
นำไปเบิ่ง
นำมึง
เป็นไปย่างไปไสเนาะ
ยายนี่เด้อบัดนี้
เออขาข่อยย้อนล่ะ
เนี่ย
ถ่ายอยู่หลักกิโลเด้อจ้ะเออ
สา
ยาตาเอ้ย
สา
อืม
ตาเซยายจันโอ้ตาจันนั่นเปลี่ยนกันซื้อให้เล่า
อืม
ยายมีเกตูมายามเด้อมื้อนี้มาหาขอโชคขอหมานขอเลขขอเบอร์แต่ว่าบ่เอาน้ำผู้ใดดอกเจ้าของกับของนี่ล่ะ
อ
เจมันออก
ืม
ขอให้มันถึก
ขอให้มันถึก
โอ
โอ้เสีย
้
มายามเทียที่สองละตาเอ้ยยาเอ้ยยายเอ้ย
อืมหารอบสามรอบนะ
อืม
โอ้
อืมเป็นหยังผล
เอา
ยัง
เราย่างไป
ไปทั้งผลและวะเท่านี้ไป
แล้ว
ห่วย
เฮ้อเฮ้อ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ
ฟ้อนพร้อมบาดเนี่ยพี่น้
มีมีโอ้ย
้ย
อง
อ้อนนำ ฟ้อนและวะเท่านี้เอาไปละ
มาเด้อมาฟ้อนเอาโชคเอาลาบเอาเลขน้ำเบอร์เอาเบอร์น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
ครับ
เขาว่า
เสียจังสมวน
เขาว่าจังไดก็
เงินทองมันอยู่กับผีบ้า เขาว่าเงินทองมันอยู่กับผีบ้ามื้อนี้ข่อยก็สิเป็นบ้า เพราะว่าข่อยอยากได้เงินกระตานี่ข่อยเอามากับคู่นี่ข่อยเอามาอยู่กลางทางข่อยสิมาใส่เอาเงินน้ำตากับยายขอนะเด้อยายเด้อขอให้เต็มกระตาเต็มหาบนี่ละเอาไว้ฝาก
กะคุกะคุบ่แม่นกะตา
กะคุเอิ้นกะตาโลด ฝากพี่น้อง FC ทุกช่องเด้อยายเด้อ
สิไปแบ่ง
จ้า
FC เนาะ
ไปแบ่งพี่น้องเพิ่นเด้อยายเด้อ
อืม
จ้า
เพิ่นว่าเงินอยู่กับผีบ้า
มา
อืม
นั่น
เอ
มันอยู่กับผีบ้า
อเออ
ผีบ้าเอาโชคมาให้
โอ้ครับ
เอาโชคมาให้ละเด้
เดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะ
อพี่น้อง
โตได้
เขาสิมานำมาคู่ขึ้นเด้อ
อย่าปากเด้อว่าเกตู
สามรอบแล้วบ่เนี่ย
อ่าของเจตู
อ่ะ
ถามแล้ว
ออกเรามาขอตา
ถามแล้วโอ้ยเสียงเสา
ตาจันตาเส
เอาแม่นี่หยังนี่
ยายนี้เนาะก็เลยมาขอตัวเลขนะครับ
หืม
แม่นี่หยัง
ห่วย
เลขเลข
อุ้ยเลขตัวน่ะ
เลขว่าไอ้เกี่ยวมาเบิ่งก่อนน่ะ
เลขต้มสามากก็เจอเลขพอดีต้ม
ตัวเลข
โอ้
โอ้หามากก็เจอเลขพอดี
เป็นยังไงคือเป็นยังสั้นล่ะ
ตัวเลข
เลขอีหลีตัวนั้น
ยายว่าแม่นให้ข่อยแล้วบ่นั่นน่ะ
หายแล้วนั่น
ใส่อยู่ใส่
เนี่ย
นู่นในโอ่งน่ะ
เลขหยังเลขสองกับเลขเจ็ด
เป็นยังไง
เลขสองกับเลขเจ็ด
ตัน
สองเจ็ด
ต้นน่ะ
เลขสองกับ
เลยเนาะ
แม่นบ่เจ๊
เลขเจ็ด
แม่นแล้ว
เอ้า
เอา
สองเจ็ดใจเฮ็ดนี่แล้วครับ
สองเจ็ด
เคลียร์เบิ่งเคลียร์มาเบิ่ง
เอา
สองเจ็ด
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เลขหยังมันติดกันบ่
เดี๋ยวมันมันลดนะ
ยายเบิ่งเด้อ
อันนี้เจ็ดถูกของก็เห็นดิเนาะนางลง
เจตูหัวก็เห็นหัว
เออ
เห็นนะ
เราหัวกะมาดิ
เบิ่งเด้อปกนี่นี่คือเจ็ดใช่ไหม
อืม
อืมเจ็ดอีหลีเลย
สองใช่ไหม
โอ้สองเจ็ดเออแม่นอี
โอ้อีหลี
แต่ว่าตีได้อีกจังหนึ่งก็คือหา
เดีย
อ่า
ห้าเจ็ด
เจ็ด
เอา
อืม
เออ
อ่า
ห้าสองเจ็ดไป
พี่น้อง
เจ้ายับ
เลยเนาะ
ห้าสองเจ็ด
กับคู่ไปอีกนะเจ๊
อันนี้ตัวแถมอันนี้ตัวแถม
บ่ได้แถมเลยล่ะ
เออ
เต้มันตรงกับของเจ
ของแท้เลยบ่
ของแท้เลยครับ
ตูบ่
ห่วยห่วยมันมันบ่แม่นมันสิตรงกันอยู่บ่ล่ะเฮ้อ
บ่แม่นตรงกันบ่ หึ
เอา
เอาเบิ่งได้
เอา
เอาสองห้าเจ็ดไปเลยมั้ง
เอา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 ของเจตูมาเบิ่ง
นาน
นั่นโอ้
เห็น
ตรงค่ะ
อ้าว
บ่ พี่น้อง
บาท
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นจังไดนั่นน่ะ
คือ
ของแท้เลยนะ
คือเว้าตรงแต่ผู้ใดเว้าว่างเนื่องหั่น
หึ
ลุง
ตรง
สองห้าเจ็ดเป็น
ไก่ตัวว่า
ตรงนี้อ่ะห้าเจ็ด
ไดน่ะผู้ใดคือเว้าตรงเด่นน่ะ
โอ้สองห้าเจ็ดครับเด้อพี่น้อง
สองเจ็ดก็ได้
เบิ่งขันน้ำมนต์บนไหนสองตัว ตีเป็นห้าก็ได้ ตีเป็นสองก็ได้ แต่มันตรงกับเกตูไหมจ้าตัวเน้นด้วย
โอ้
โอ้ตัวเน้นด้วย
โอ้ยเพิ่น
ตัวเน้นระบายสีแดงๆนั่นบ่
ตัวเน้นระบายสีแดงๆ
สีส้มสีส้มสีส้ม
เออสีสมๆ
สีสมสมคอยตาบอดสีเนาะ
เออข่อยก็แหงขาอ่อน
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เป็นตัวเลขมาจังใด
เบอร์เลย
เจตู้เนี่ยให้ตัวได้เจตู้
นี่เจ้เดี๋ยวเอาลงก่อนเป็นตัวเลขมาแต่ไสเว้าสู่ฟังแหน่
อันนี้บ่
เอาลงลงก่อนโชว์โดนเพิ่นดิ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณ
อ่าสูตรคำนวณนะครับ
อ๋อเลขสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณของเกตู
สูตรคำนวณ
ครับ
เกตูเอามา แบบว่าจะปล่อยแต่สูตรคำนวณตลอดงวดที่แล้ว เข่าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
จ้ะ
งวด ฝากงวดที่แล้วไปกับเข่าทั้งบนทั้งล่างอีกเข่าทุกงวดพี่น้อง
อืม
โอ้
สูตรคำนวณสูตรนี้ แต่ว่าหันผู้ใดมีโตเด็ดเด็ดๆนี่เอามาติดเลยก็ได้วิ่งสองกับเจ็ดหัน
อืม อืม
วิ่ง
ผู้ใดได้
สองกับเจ็ด
อาจารย์ดัง ๆ มาแต่ตั้งใดเอามาติดก็ได้ แต่ว่าเกตูฮะ เกตูนี่ก็คือว่า เอาชุดนี้ให้เลยคือว่าเน้นชุดนี้เลยล่ะ
เจ๊ตัวให้เม็ดเดียว
อืม
ให้เม็ดเดียวแต่ว่าอันนี้คือเขาแยกออกจากกัน
เม็ดเดียว
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขฝัน ตัวนี้เป็นเลขฝัน ฝันเห็นเด็กหน่อยนอนเฮี้ยงกันสามคนก็เลยตีเป็นสามหนึ่ง
อืม
อันนี้ฝันฝันเห็นโล่งกับโล่งศพก็เลยตีเป็นสี่หนึ่ง อันนี้เป็นเลขฝัน
อืม
อันนี้สูตรคำนวณให้ซ้ำนี่พี่น้อง
วันนี้ สองห้าห้าเจ็ดสองเจ็ดนี่คือตัดมาจากสามตัวสองห้าเจ็ด
ถ้าได้ แมนได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนี่
ตัวเน้น
อืม
ตัวเน้นก็คือห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
ห้าเจ็ดสองเจ็ด
กับสองเจ็ดงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
จ้ะ แต่ว่าข่อยก็หนาเงิดอยู่ที่เนาะว่ามันตรง
เลขสูตร
อืม
กับเลขข่อยได้จังใดนี่
อืม
ตายายให้เยอะเนาะ
แม่หาค่อยนี่แม่
อืม
ป้าด
มามา
เนาะ
สอง
ตรงเลย
หามาว่างลงปุ๊บ
ตัวเต็มแขน
เห็นปั๊บเลย
เอาเลขว่าสั่น
เฮ้ยอิหยังวะ
เรายางอ้อมอยู่นี่
สองเจ็ดห้าเจ็ดค่าขาดเจ็ด
คันเลขออกสองเกตกับหาเกตนี่คันแม่นเกตูบ่ได้มานี่เกตูสิฝากเงินมาให้หมู่เพิ่นซื้อไก่ให้เลยเด้อยาย
อืม
เอา
ดาว
ก็ต้องมาล่ะเนาะ
มาคือเก่าเลยเนาะ
มาบ่
มาล่ะเนาะเจ้าบ่มาจังได
มาตัว บ่มาตัวใด
หามเงินมาเลยเลยเนาะ
มาเนาะหาเปิ่มเพิ่นให้เลยนี่นี่สองกับครบได้เอาน้ำข่อยมาเด้อแต่ว่าคันเขามาถามหากับครูอย่าว่าข่อยเอามาเด้อเก็บเอาอยู่กลางทาง
ให้เออ อืม
พ่อก็เลยหาบมาเลย
มีซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อโศกๆมันๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุวิ่งสอง
วิ่งสอง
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 ลองเจ็ด
วิ่งสองกับเจ็ดถ้า
บอก
จะเน้นเน้นๆก็คือสองบนเจ็ดล่าง
อืม
เจ็ด
มา
โอ้
ล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
สองบนเจ็ดล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ตัวร่องโตกันนี่คือหาพี่น้อง เกตูก็เลยเอาจับใส่กัน
อืม
สองห้าเจ็ดฟันไปที่สองห้าเจ็ดเอาไปแยกออกเอา นี่เด้แยกออกให้แต่ว่ามักชุดนี้เพราะว่าเห็นอยู่ข้อปูดำน้ำนี่ห้าเจ็ดสองเจ็ดนี่ค่ะเห็นในความ
อืม
สองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
ที่จำ แม่นค่ะ
ส่วนสามหนึ่งสี่หนึ่งเป็นความฝัน
อันนี้เป็นความฝันฝันเห็นคนตายฝันเห็นกะโหลงก็เลยตีเป็นสี่หนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วก็เอาโจมคนตายออกไปแล้วฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยนอนเฮี้ยงกันสามคน ก็เลยตีเป็นสามหนึ่ง
ค่ะ
จ้าชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เจเจไปดูหลักกิโลหรือยังมีหรือเปล่าสองเจ็ดดูซิออก
ครับ
ห่วย
ทุกงวดเอามาดูเหรอโอ้
แม่นบ่
ยากกระ
มาเท่านี้โอ้
งวดที่
บา
ยาย
ผ่านมา
อ่ะ
ยาย
เนาะ
อ่ะเดินเดิน
ด่าขึ้นก้อนแล้วพี่น้อง
ได้สอง
เจเดินสำรวจหลักกิโลซิมีไหม
นะคะงวดนี้
เอามันมีตัวไหนนี่หลักกิโลเนี่ย
มีตัวไหนหลักกิโลมีบ่ล่ะ
หลักกิโลมีไหม
เพราะว่า
สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เออในเห็นบอลเห็นบกคนลุกเลย ออกทุกงวดเอา
ว่าสองเจ็ดสองขางเลยวะออกทุกงวด
อ่ะโซเก็ตสองครั้ง
นี่งวดที่แล้วนี่
พูดอะ
เจ็ดเก้า
อืม
อ่ะงวดที่เรียกออกเจ็ดเก้า
แต่ว่าบ่เป็นตะบ่เป็นตะผาดเด้อเนาะสองเจ็ดเนาะ
อืม นี่งวดที่แล้วนี่
สองเจ็ดเด้อ
เอ้ามีเห็นเลขเจ็ดด้วยน่ะ
นั่นเห็นบ่
อืม
เจ้าคือตาดีแต่เจ๊
เลขหยังกับเลขหยังเอา
เจ็ดหาแล้วนั่น
น่ะ
คือเด้
อืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เออนั่นนั่นนั่นแม่นเลขหาอยู่นะแต่ว่าเลขหานอนเด้
เลขหานอนก็ออกคือเก่า
เลขเจ็ดเลขเจ็ดกับนอนคือกัน
เออ
มันนอนมาแล้วมันนอนแล้ว
ห้าเจ็ดนะบ่มี
มันอยู่แล้ว
อยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเบิ่งเอาเด้อนี่ตากับยายแล้วย้ำให้แล้วเด้อพี่น้องเด้
อยู่แล้ว
เป็นแนวทางจากเจ๊ตู่นะคะ
อย่ำให้แล้ว เป็นแค่แนวทาง
ซึ่งก็มาตรงกับ
เจ๊ตู่ไม่ได้
นี่ค่ะ
งวดที่แล้วก็นี่เนี่ย
มาขอตัวเลข แต่มาขอให้ตัวเลขนี้เข้า
บนรางสุสุงวดพี่น้อง
บนล่าง
สงวดอ่ะนะ
บนรางสุงวด
อ่ะ
ครับคุณผู้ชม
อธิษฐานตายายให้หน่อยเจ๊
แล้วก็มาตรงกับหลักกิโลด้วยเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
มาตรงของ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ตรงของหลักกิโลนะครับเนาะ
อธิษฐานตายายให้หน่อยสิ
องค์น้ำมนต์นะครับ
แล้วก็
เห็นบ่อยู่ซื่อๆก็เห็นเลขคุณเห็นบ่
สองเจ็ดห้าเจ็ดนะครับแล้วก็
อ่างอ่างน้ำมนต์เขา
อืม
หลักกิโลก็มีสองเจ็ดด้วยนะครับ
ไม่ใช่องค์น้ำมนต์
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
รูปหลักกิโลอธิษฐานให้หน่อยสิเจ๊เอา
เป็นแนวทางนะครับตัวเลขเป็นแนวทางนะ
ฮะ
รูปหลักกิโลอธิษฐานตายายให้หน่อย
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนำเสนอให้นะ
รูปลักกิโล
จ้าสาธุจะ
ครับเอามาแล้วฝากกดไลค์
โอ
สาธุ
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญ
สาธุ
น้อยหนึ่งครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อืม
สาธุเด้
เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
อ
สาธุสาธุ
ให้ลูกหลานได้แกล้งเกิดน้ำเพิ่นนะเด้
ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อ ตายายเอ้ย ให้ลูกหลานได้แกล้งเกิดน้ำเพิ่นนะเด้อ
โกดหลักกิโลแล้วครับ โกดหลักกิโลแล้วครับ เนี่ย สาธุ สาธุ อืม สองเจ็ดคักๆเลยหนึ่งหกออกไปแล้วนะครับ
ได้เด้อเด้อตายายเอ้ยให้ข่อยแตกต่ำนะเด้อ
ปูมาเนี่ย ปูมาแล้วปูมาแล้ว